จะตมียังน้องยังกี่แกคือดังนี่ไง
ไอ้คำมือ
โอ้ยขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
ทำบอลไอเอ ทำอนใหญ่
กลับทักทายสบายดีสบายดีคือเก่าพี่น้อง คลิปนี้นี่มาเจ็บเอวเจ็บหลังคือเก่า มาก้นมันต้นคือเก่าพี่น้องเลย นี่นี่นี่บรรยากาศ โดนๆได้มาเทื่อหนึ่ง หลังจากที่ว่าคาเวียกในบ้าน อันนั้นงานแต่งของน้องสาวเสียหามือบ่ได้ก้นมัน มากินลาบป่าอยู่สวนมันต้นคือเก่านี่ แต่น้ำยังทันได้เย็นนำบอลสุกลาบนะ ทีมงานแต่ละคนกับพากันอนาคนออกมันต้นคือเก่า นี่ บอลไหวกะ บอลคนกับไกลไกล บอลรถเขาได้ฮะนะ เบิกเอาความหนัก มีทั้งต้ม ต้มสามโต ผักลาบก็แล้วเลย นี่แหละพี่น้องเอ้ยน้ำซุปลาบ บ่ฮู้ว่าจะแซ่บหรือบ่แซ่บ ลองเบิ่งเอา สีมือคือเก่า ป๊อดเหนียวคักเลย ยังทันใส่ผักได้นี่ เหนียวก็แล้วพี่น้องเอ้ย ต้มก็จะสุกแล้ว เอาลาบประมาณนี้เด้อพี่น้องเอ้ยเพราะว่าบ่มีอะนะข้าวคั่วลืมข้าวคั่วแหละมันก็บ่จะคักปานใดใช้ข้าวคั่วนี่แห้งเหนียวคักเลยลองชิมจักคำก่อนบาโตแซ่บเด้
ลองกองลองไปไปอะไร
บาดคนได้หลายเลย
โกนไปเรียบรีช่องโลใช่ไปไปเนี่ยไปขึ้นทำไม
จะโดยเด้อจะโดยเด้อเอิ้นหมู่ทีมงานกินพากินข้าวไปกินแล้วแล้วนะทางแม่ครัวเฮา
ฟันเรากูไปลูกกู
โทรละโทรละเรียบโล
นั่น
โทร
เจาะเลยประตูฟัน
กาจูเฉลย
เนี่ยเรามาช่วยช่วยไปใช้นายตาสูงกัน
เบิดเลย
ตาจากเล่งเอ็ด
เอาเด้อเอาเด้อเอาเด้อ
เดิมพอแก
อือ มาตอนเช้าประมาณนี้แหละนี่พงสามหมื่น
มันจกรวยแอน
อืม
ตัง
อ๋อจ้าจ้าจ้าอืมอืม
Đã lùi tụi bạn ra nó làm ca lùi đúng này.
เอ้ยอืมอ๋อพี่
ลุย
เอ้ยไม่ใช่
กูไม่เลย จ้า
น่าจะแบบมันมา
ไหน
Ba yang kiam.
ก็จะอะไรเบิ่ม
อืมจะไอ้เบิ้ง
Con vừa cho ôi. Thì bún là bên.
ใช่เจ้หลังจากกินข้าวกะนี่แหละพี่น้องมาปวดเอวปวดหลังคือเก่ายกกระสอบนี่เต็มนี่บ่ต่ำห้าสิบโลพี่น้องเรียกว่าห้าสิบปลายหนักได้พี่น้องถ้าใส่เต็มนี่นะทางทีมงานก็หลังจากกินข้าวแล้วก็พากันใหญ่ๆไปคนมันต้นคนที่บอนรถเข้าได้นะแต่ดีหาบอลรถเข้าได้ไกลแล้วพี่น้องบ่เป็นง่าย <laughs> เพื่อจะได้แต่ละบาทแต่ละสตางค์ หลังจากที่เฮาคนอันน่ะมันแล้วก็เฮายังสิไปแปลงเส้นทางอีกเพราะว่ารถเข้าบ่ได้อะนะ แตะกี้แตะกี้นี่เส้นทางแบบไปได้แต่เดี๋ยวนี้ คือพี่น้องแบบคนในบ้านอะนะเขาเจ้าแบบ จ้างรถแบบรถรถไถมาไถสวนนะดุดสวนก็เลยแบบ ถมฮอดเส้นทางเลยก็เลยแบบรถใหญ่เข้าบ่ได้เดี๋ยวนี้ต้องแบบ บ่ได้จำเป็นได้แปลงพี่น้องเอ้ย คำบ่แปลงนี่เข้าบ่ได้แน่นอน เอ้าเฮาก็บ่สามารถใส่เต็มพี่น้องใส่แต่ ส่ำนี้อะนะมันหนักพี่น้องเอ้ย ส่ำนี้ก็ได้สามสิบปลายโล อะโยย หนักต้องห้าม
จะตมียังน้องยังกี่แกคือดังนี่ไง
ใส่กระตากันหนักคือกันเลย
ไอ้กี่ดาวให้กูมันกูมัน อะไรละกูมันเลยกินเบียร์กูมัน
โอ้
คำกันเลย ไอ้คำมือ
โอ้ยผิดแล้วผิดแล้วผิดแล้ว
คำบอลไอ้เจ คำอนใหญ่ บายบายโยม
อืม
เมินจะอัน Lật cái hàm mà nó.
ตอนนี้อันน่ะสิไปแปลงเส้นทางพี่น้องหลังจากเฮาคนมันสี่ห้าเที่ยวกับทีมงานยังเหลือน้อยเดียวก็ให้เขาเจ้าคนอีกน้อยนึงถือว่าแล้วตอนนี้เฮานี่นี่เส้นทางนี่ช่วงนั้นนี่รถใหญ่ไปได้เบิดแต่อ้ายคนนึงไปจ้างอันน่ะรถรถฟอร์ดนะไปดุดแล้วก็ไถทางสวนนี่ไถจนฮอดเส้นทางเลยพี่น้องจนรถเข้าสวนมันต้นมะลินี่บ่มีหนทางเข้าเฮาต้องจะเป็นได้ขุดเติมต้องรักษาเติมมีหากไม้มีแบบไถไถเป็นขุมเป็นขุมนั่นนี่ทางบุญแห้งกระติกโอ้ยหมู่เฮ็ดเองบ่ได้ดอกเดี๋ยวนี้ต้องเสียแรงงานอีกเบิ่งนี่พี่น้องเอ้ยรถไถนี่นะเบิดเลยเส้นทางเป็นขุมหมดเลย
มันในกว้าง
นี่
กว้างคำ
แต่เก่าเส้นทางนะกว้างกว้างเลยเส้นทางแกมันต้นปาโตนี่เบิ่งหางใหม่นะ
กับไป เนี่ย
เรื่องกี่เออพิลึกแท้หมู่เฮ็ดอันนี้นี่ไปได้บ่รถใหญ่วะนี่จะเป็นต้องขุดอีกเด้นี่เบิ่งหนึ่งกะเป็นคุมเบิดโอ้หนักแต่บ่นี่โคตรหนักเลยพี่น้องเบิ่งหางใหม่ตามเส้นทางโอ้ย นี่พี่น้องซ้ำนี่แหละบ่ลิดเฮ็ดได้นะก็บ่กว้างนะนี่ถือว่าจักสิไปได้หรือบ่ถ้าเบิ่งรถจะหน่อยเด้อนี่บ่ลิดก็ได้ทางอีกเบิ่งนี่หน่อยนึงถ่ายเบิ่งนี่หน่อยนึงนี่อยากขุดอีกเบิ่งนี่ย่านแบบดินมันอ่อนๆนะรถไถเบิดแล้วนี่ย่านมันขึ้นบ่ได้พี่น้องนี่โอ้ยสามชั่วโมงเฮ็ดเบิดนี่นะตอนนี้ก็สิบเอ็ดโมงก็กว่าๆเลยพักเที่ยงเลยโอ้ตายแล้วนี่ขุดหน่อยหนึ่งบ่นี่ไปกันนี่ก็เก้าโมงเก้าโมงกายไปเหมือนกันนี่ตอนไปเฮ็ดนะป้าโตตาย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 นี่พี่น้องเอ้ยหลังจากคนมาแล้วจักเต็มหรือบ่คันหนึ่งนี่นะนี่ตอนนี้พากันพักเที่ยงกินข้าวกินน้ำ นี่ตอนเที่ยงนี่กินแต่กะหล่ำปีนี่
หนูขอให้แม่ตัวบ่อยมาตอนป้อนไอ้ยากิง
บ่มีแนวสิกินแล้วพี่น้องเอ้ย
ลุยเล่ตาแม่กลงมันอันยิ้มไอ้สเล็กลงมาลุยดิ
อาถ่ายบ่ อาถ่ายอยู่โนเจ็ดปงเออก็บ่ได้เลย
รถก็มาฮอดแล้วดิ
Quay nợ mình mình còn đâu bảo có sum gì đi
มาฮอดเรียบร้อยแล้วมีแต่ถ่ากินข้าวก่อนแล้วจังเอาขึ้นรถ
ตะบนก่อชุมชีอยู่ที่ห่วย
เอามันขึ้นรถ
แต่ลงไปอดจีบาลำปีใหญ่
กินข้าวก่อนเด้อพี่น้อง
จุ่มหมอนแดงก้อนน้องแต่บัวปูนบัวปูนจะบุหรือบ้านบัวปูนแต่แต่
ว้าวมีอาหารการกินอะไร
โอเค
ยังแดงๆอยู่นะ
มาขายบ้านบัวปูนโถ่
ไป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 เอาคุณเอาคุณเอาไป
ยังงงมาปัน
ลีดเอาจุ ไม่นะ
มาเด้อมาเด้อกินกะหล่ำปีเนาะ
บ่ได้หรอ
บ่าวสำลี
เอายิ้มได้ไหม
ใช่หน่อย
อืมอืม
เน่ไปวิ่ง
เอา
Sao ở đường kỳ
ไอ้หนังกูนี่ไปมันบักบัก มันวางอ่อนไหลหน่อยแบบว่า
กำลังจากกินข้าวแล้วก็จะพากันเอามันต้นขึ้นรถพี่น้องทีมงานกำลังสิมาอยู่
เรื่องก็ตลอดนะเรื่องย่อยช่วยคือ
แต่สิเต็มหรือบ่เบิดนี่
บังบังนะบังนะ ละเอียด ไก่ยั่วกระดกอันไหนมันทำไก่เยอะน้องอ่ะ
ขอยันไม่บนตัวกลามไหม
มากี
เพื่อจะปองนะเขาเด้อ
้ อ๋อคุณดาทักลงเตีย
ยังเหลือน้อยเดียวด้วยนี่
สองสั้นเป็นเพลงเอวะเลย นางมุนโตกบวน โอ้ย
ร่างกัน
โอ้ยน่าจะสักแต่เตียน
ทะเลมันทันได้เต็มครับ
ตะกระดกหลังแกนเกินภาษาไทยภาษาไทย กูบนแบบเสียงเพลง เออรัวเลยรัวมันแล้ว
โอ้เมื่อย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 
วอเอวอเอวอ ตึตึ มันแต่แอบจะได้หนึ่ง
ยังน้อยเดียวหนึ่ง
ละ
ป๊าดจนพันเต็มชนะพี่น้องเลย ยังหลาย ข้างนอกก็สิเบิดเลย
ไปคิดคันตะกอดในเกลงวันอันนั่นบ่ เอาเจ้าตำต้มเฮา
เส้นทางหอมๆหนึ่ง
ในเล่งออดอันก็ ไก่เมียลำไก่จิ้ม
เต็มแล้วพี่น้องเอ้ย เหลือน้อยเดียวทางคุณนะ นี่ เฮาก็บ่ได้ยัดปานใด ย่านอันนั้นเส้นทาง มันยากเด้ บ่กล้าใส่เต็มนี่ ใส่แต่เท่านี้แหละ บ่กล้าใส่เต็มพี่น้องเอ้ย เหลือเท่านี้แหละ
คันก็ถือกตรับกันต่ออย่างนี้
เอานั่นได้กะ ทางเฮากับขุดมันมื้อนี้กะ ซ้ำนี่แหละพี่น้องเอ้ย นักกะนักเฮ็ดเส้นทางนักกว่าขุดเส้นทางนั่นแหละ เอาคลิปนี้กะ ฝากส่ำนี้ไว้ก่อนพี่น้องพบกันคลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย